พันเดียว มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย 8,000แล้วตามมาด้วย 5,600และตามมาด้วย800ตามมาด้วยอีก 16,000 What the fuck เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กันในเกมดอกไม้ไฟวายนะครับผมเดี๋ยวเราจะรู้ตารางการแจกกันนิดนึงนะครับผมว่าตารางการแจกกันจะเป็นยังไงครับผมเนื่องจากว่าเกมนี้ไม่ค่อยได้แตะเท่าไหร่ นะครับผมน่าจะแตะกับเกมใหม่ๆนะครับผมเมื่อกี้ก็เล่นเกมพวกเก่าๆกันไปก็เอาแม่งเก่าๆให้สุดกันเลยนะครับผมแล้วก็จะมาแจกสูตรกันด้วย นะครับผมเรามา bet ที่101กดไปก่อน5 บาทนะครับผม เล่นยังไงให้แตกได้เยอะๆเรัวๆเป็นแตกได้เยอะๆหรือแตกรัวๆนะครับผมเป็นจะยังไงไปดูกันก่อน นะครับผมสำหรับยูสใหม่ๆเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยว่าสมัครยูสใหม่มาแล้วจะแตกขนาดไหน แล้วผมมีสูตรให้ด้วยไง สูตรนี้บอกเลยมีมาไม่ค่อยพลาด เอ้ยมามีไม่ค่อยพลาดเฮ้ยถูกแล้วอะไรอันนั้นอะ โอ้ยบึ้มเบาจังอะ บึ้มเบาจังอะ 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 โอ้โหบึ้มบึ้มแบบขาดทุนมากเลยนะ ให้เรากดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอวายนะครับผมสูตรนี้ กดเจอวายแล้วผมแต่กดไม่ได้นะผมให้ก็กดจนกว่าจะเจอวายนะครับผม เดี๋ยวเราเทอร์โบกันไปก่อนเลย กดจนกว่าจะเจอวายก่อนนะครับผม มาแล้ว มาแล้วผมกดไปเลยครับผมวายกดเข้าไปตรงนี้นะครับผม10 ที 10 ทีนะครับผมให้ได้นะครับผมกดไปเลยครับผมถ้าเจอแล้วกดไปเลยครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับผมแล้วก็จากนั้นมันจะเข้าสูตรเลยครับผมจากนั้นมันจะเข้าสูตรไปเลยครับผม เข้าสูตรไปเลยครับผม สองโอ้โหดูดิ โอ้ย โอ้ย 4,000คือหลักพันอะ คือหลักพันอะ เอาดิ เอาดิเป็น50คือหลักพันอะ คิดว่าไงอะ หลักร้อยยังข้ามไปแล้วอะ 1,100โอ้100เดียว โอ้700โอ้160โอ้100เมื่อกี้ทำไมมันขึ้นหลักพันเลยวะ เมื่อกี้ก็บึ้มบึ้มแบบบึ้มแบบบึ้มบ้าฟอมเบ้ทำไมมันบึ้มแบบงี้วะ เอาใหม่ดิ ไปสูงสูงหน่อยมันต้องเล่นไปสูงสูงหน่อยมั้ง3,000 มันใช่ปะวะจอร์ดนะ คิดว่ามันใช่ไหม มันใช่ไหม ฮะ มันใช่ไหมเนี่ยจอร์ด ไปอีกรอบดิ 2,400 7,800 9,600 2,000มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ นะครับผม 20,000เอาเดี๋ยวผมขออีกทีเดียวเลยอ่ะเดี๋ยวผมขออีกทีเดียวแล้วผมพอเลย นะครับผมไป 1,000 เดียว มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย 8,000แล้วตามมาด้วย 5,600และตามมาด้วย800ตามมาด้วยอีก 16,000 What the fuck What the fuck bro Holy shit motherfucker ก็รับไปเต็มๆนะผมอยู่ที่ ฮึบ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  เอาละเราอยู่ที่ครับผมอยู่ที่ ก็ สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผมอิ่มจริง